การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สถาบันเซ็นเตอร์สเตจกรุงเทพ พรอเมนาดารีสอร์ทมอลล์และ Live Box เชียงใหม่ ใครจะเป็นตัวแทนเยาวชนภาคเหนือในการประกวด Prince and Princess Thailand รอบตัวแทนเชียงใหม่และภาคเหนือ Prince and Princess เชียงใหม่ ประจำปี สองพันสิบห้า ติดตามชมการถ่ายทอดสดผ่าน Streaming Live Internet โดย Live Box เชียงใหม่ ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท prince princess thailand ดอท คอม ในวันที่ สิบแปด และ สิบเก้า กรกฎาคม ชมความสามารถและความสดใสของเยาวชนภาคเหนือตรงจากห้างพรอเมนาดารีสอร์ทมอลล์จังหวัดเชียงใหม่ สนับสนุนโดย